อ่ะเรามาเจอกับตอนถัดไป
ตอนที่ 3
อะไร
大哥，你的生辰快到了，
ใครรัชทายาทปะ
四弟有心了。
อันนี้รัชทายาท
นี้ชายสี่
หล่อไหม
太子竟如此耽于声色，不思进取。
陛下息怒。
这个人叫什么？称心，吩咐下去，杀了了事。
ฝันหรือเปล่า
至于太子，将他禁足。
是。
ใครคือคนที่
晋王殿下已经在门口等候多时了。
哦，侄儿来了，快请他进来。
是。宣晋王殿下觐见。
คนนี้องค์ชายเก้า
参见父皇。
嗯，
มั้ง
这是儿臣今日的画作，还请父皇雅正题字。
จำชื่อไม่ได้อ่ะ
好一幅秦王破阵图！
อันนี้สวยใช่ปะ
墨法苍劲有力，扬我唐威。这画当中怎么有一股淡淡的蓝麝香？
父皇说的不错，这特制蓝色的墨，正是大哥承前赠与儿臣的。
ที่เขามาทำน้ำหอมปะ
ชมดเชสอย่างนั้น
父皇
ใช่ชมดเชส
儿臣的画
朕有些乏了，侄儿先回去吧。
ทำไมฝ่าบาทไม่ชอบ
是。
ฝ่าบาทไม่ชอบกินชมด
ไม่ใช่ ไม่ชอบแบบให้ลูกวาดภาพอะไรอย่างงี้ปะ
ไม่น่าจะเกี่ยว
อันนี้เรา
听说你是淑妃举荐，想来应当办事妥帖。明日将帝训送入东宫，让太子好好研读。
是。在两仪殿上值的这些日子，第一次看到陛下如此盛怒。太子他，
听闻太子殿下一直不肯纳太子妃，恐怕是有什么隐疾
啊！真的假的？
嗯，
ฮะท่านเห็นชายเหลินกำลังซุบซิบกันโดยไม่รู้ว่าท่านดูอยู่ ท่านจะทำอย่างไร
แอบฟังดิ
1หยุดเพื่อแอบฟังบทสนทนา2ก้าวไปข้างหน้าและร่วมวงสนทนาแอบฟังดิ
แอบฟังดิ
ทำไม
เขาไม่ได้ชอบนางเอกกันอยู่แล้วจะไปร่วมได้ยังไง
我觉得晋王殿下才是俊秀出尘。
晋王殿下尚幼，倒是这魏王。
嗯，姐姐莫不是看上魏王啦？也是，魏王殿下龙章凤姿，莫说姐姐了，
คือชุดดำใช่ปะ
我也心向往之。
嘘，你小点声，这话可不能被旁人听到。
这有什么？谁不馋他的身子？听说魏王可是极懂风情之人，我若能一亲魏王方子，我就是死也甘愿了。
哎呀，走了走了，回屋里聊。
小心隔墙有耳。
本王倒是好奇，武才人是怎么想的。
อ้าว
อ้าว
เว่ยอ๋อง
หลี่ไท่ องค์ชาย
魏王殿下
ก็นี่
องค์ชาย
怎么
รัชทายาท
สี่
องค์ชายสี่
会在这儿？
能与佳人偶遇，
เว่ยอ๋ององค์ชายสี่
เว่ยอ๋องไง
本王自然是要来。
ชุดดำเอาไม่ใช่ชุดดำชุดน้ำเงิน
那日花朝夜宴，你的表现着实让本王惊艳。区区一个五品才人，才识和胆谋，却是不容小觑。
殿下谬赞了。
父皇命你明日入东宫，除了送帝讯，本王还需要你在神不知鬼不觉的情况下，将一个人带进去，亲自交给太子。
ฮะ
魏王为何如此笃定，元照就会为你所用？
你想错了，本王并不笃定。不过才人是个聪明人，应当明白，知道了本王的筹谋，却不能为本王所用，你觉得本王还会留着他吗？
เจ้าคิดจริงๆหรือว่าข้าจะเก็บเจ้าเอาไว้
เออทำไมฮะ
ไปเลือกคนอื่นดีกว่าไหม
แนะนำ แนะนำให้เขาเลือกคนอื่น
ไปเลือกคนอื่นดีกว่าไหมอย่าไปยุ่งเลยคนอย่างเงี้ย
กับ สัญญาว่าจะรับใช้ และรู้ถ้าน้องรู้ได้ไงว่าข้าฉลาด
เออ
<laughs> ไม่แต่จริงๆก็อย่างที่ตอนแรกใครบอกนะว่าเราไม่มีฐานคนหนุนหลังเอ๊ะหรือเราก็มีป้าเราหนุนหลัง
อืม
เราแต่เราถ้าเราแบบทำงานให้เว่ยอ่องเราก็จะมีนี่ปะเราก็จะมีแบ็คปะ
ถ้าเราไม่รับใช้เนี่ยเราจะกลายเป็นศัตรูไปเลยไหม
ก็เราก็ไม่รู้มันอาจจะแค่หาทางหลอกใช้เราแล้วทิ้งก็ได้
หรือมันขู่เราเนี่ย
แต่มันบอกแผนการเราแล้วอะ
แผนอะไรอ่ะแค่จะหาบอกว่า
หาคนส่งเข้าไป
ฝากคนส่งคนเข้าไปหน่อยไม่ได้บอกว่าแผนอะไรเอาไปทำอะไร
แล้วไงแนะนำให้เขาเลือก
ไม่รู้ลอง
อ่ะ
ข้าอาจจะไม่มองหน้าท่านก็ได้
เดี๋ยวดูซิว่าเราเอาไงกันดี อืม อ่ะ เลือกคนไม่รู้แต่ฉันให้เลือกคนอื่นบอกไปเลือกคนอื่นเถอะอย่ามายุ่งกับเรา
ใช่ลองดูก็ได้
อ๋อเอาไปเลือก
ดีกว่า
ลองแน่นอนเออเริ่ม
คนอื่นเถอะ
อย่ามายุ่งเราเลย
ใช่
เออ ข้ารักฮ่องเต้คนเดียว
ฮะใช่เหรอ
ใช่
จะบ้าเลย
元昭无能，殿下还是另请他人吧。
เฮ้ย อ้าวเฮ้ย
เฮ้ย
ตายไหมอ้าว
อ้าว
เอ้ยเดี๋ยว
เดี๋ยว
แกเป็นพระเอกแน่นะ
เดี๋ยวมึ งฆ่ากันอย่างนี้เลยเหรอ
หรือไม่ใช่พระเอก
既是无用之人，
อ้าว
便不必留在世上。
อ้าวศพของท่านถูกพบอยู่ในทะเลสาบเดี๋ยว
เฮ้ ยไอ้
อ้าว อะไร
ไม่มีใครสนใจเกี่ยวกับการตายของ
ใช้
ไม่เลย
เราเลย
เลย
เดี๋ยวนะเดี๋ยววัง
ทุกคนมองว่าเป็นอุบัติเหตุ
เดี๋ยว อุบัติเหตุยังไงว่ามีดปักหลังเนี่ยอุบัติเหตุตรงไหน
คือมันไม่มีกล้องวงจรปิดเลยไงใช่ไหม
เออ
อ๋อ
คือ แม่งเอ้ยจะฆ่ากันก็ฆ่ากันอย่างนี้เลยนะ
ตายแล้ว
เดี๋ยวค่อยเริ่มใหม่
ใช่
จ้ะ
โอเค มาค่ะกลับมาเริ่ม ตอนที่3รักซ่อนเร้นในตำหนักบุรพา1กลับมาตรงที่ข้อเสนอนะคะเลือกใหม่ค่ะ เราต้องเลือกว่าสัญญาว่าจะรับใช้
เขาไม่รับใช้ก็โดนเสียบไปแล้วนี่
ฝากตัวรับใช้นาย
ดูสิ
เขาจะได้ไม่เซา
我帮殿下可有何好处？
你虽有杨淑妃作为倚仗，可韦贵妃的势力盘踞后宫，往后的路难免难走。你为本王做事，本王定能护你周全。
เห็นปะลามีคนคุ้มครอง
那便请殿下庇佑元照了。
那便让我看看才人的能力。
มีค่าความสัมพันธ์ด้วย
方才听殿下说
บวกหนึ่ง
要让我带一个人进东宫，他是谁？
他是江湖上最有名的民间医师，只不过此事不愿让父皇和其他人知晓。才人在后宫做事，应当知道什么事该问，什么事不该问。
พาหมอเข้าไปเนี่ยนะ
元照先告退了。
หมอนวดเปล่า
เฮ้ย
武才人，你的鱼符。
บันทึกเวียนตามัชชา
即使心里再慌乱，我也要镇定。
แหม
不过是被人利用罢了。
ได้
这宫里最怕的是自己没有利用价值。
อ๋อไม่ใช่จ้า เดี๋ยวนะ เราปล้นเขาจ้า
เอ้า
มิดเหรอ
มิดจ้า
มิจฉาชีพนี่หว่า
ไม่ได้หัว
ตาย
โอ้
这边请。
有劳了。
นี่ใครอ่ะ
นี่หมอเหรอเนี่ย ดูขี้โลกมากเลย
你身旁之人是谁？东宫严禁出入。来人，将其拿下。
慢着，这是……
อ้าวเฮ้ยรีบกดให้ทันเดี๋ยวอะไร
อันไหนเนี่ย
จะบอกว่าอะไรอะ
เป็นหมอที่เว่ยอ๋องส่งมาไม่นะอ้างเป็นครูฝึกที่ฟาบาส่งมา
คนแล้วคนแล้วต้อง
นี่
这是陛下给太子殿下派的夫子。
东宫所有出入人等都会提前通传，可是从未有人通传今日有夫子前来。来人，将人拿下。
เฮ้ย
เฮ้ย
เอ้าก็เราเขาห้ามบอกไม่ใช่หรอ
อ้าว
อ้าวฝ่าบาทสั่งให้เฝ้าระวังตำหนักบุรพาอย่างเข้มงวดการใช้ชื่อฝ่าบาทในครั้งนี้ทำให้ทหารเกิดความสงสัยเมื่อกี้เราบอกว่าเป็นฝ่าบาทเหรอ
เออใช่
เรา
อ่านไม่ทัน
เราเลือกด้วยความลนลาน
ทั้งตระกูลท่านจะถูกเนรเทศ อ้าว
อ้าวพลาดครั้งเดียวทั้งตระกูลพังพินาศ
โถ
เดฆ่าพี่ชายเราไปเลยช่าง กลับ
เมื่อกี้มันลน
เอาใหม่
มันลนน่ะไม่เคยเจอมาก่อน
และการทูบก็เร็วมากเลยนะ
ไม่ทันคิดเลย
ไม่ต้องคิดแล้วบอกว่าเป็นหมอที่เว่ยอ๋องส่งมา
นี่
这是魏王殿下给太子殿下请的伊人，事关皇家秘辛，若声张，你怕是活不过明日。
是小的唐突了，才人请。
เอาเชิญต่อค่ะ
走吧。
เฮ้ย เอ๊ะ เดี๋ยวนะสบตากันอะ
เดี๋ยวนะเขามองหมอเลยนะ
เขามองหมอ
ไม่ได้มองผู้หญิง
这是奉陛下之命送来的帝训，
หรือว่า
เดี๋ยวนะ
希望太子殿下好好研读。
父皇对儿臣
พระบรมราโชวาท
当真是费心了。
这位是？
我知道。多谢武才人，我欠你个人情。
ทำไมสายตามันกลุ้มกลิ่ม
改日定当厚礼相赠。
อ้าว
谢殿下。
ก็แนวนี้เขากำลังฮิตปะ
เฮ้ย
ท่านหมอ
อย่าบอกนะ
ไอ้ยะ
คือที่มองนี่มองอะไร
อ๋อเขาแอบแบบว่า
ภายใต้หน้ากากนั้น
โอ้ my god
เรียวนิ้วนั้น
นี่แหละ คนที่ข้า ประทับใจ อันนี้คือจริงๆอันนี้เป็นคู่พระนาง พระเอกกับนายเอกใช่ไหม
太好了，晨曦，还好你没事。
อ๋อ นี่คือคนที่ฝ่าบาทสั่งประหาร
ใช่ใช่
สั่งให้ไปฆ่าทิ้ง
เซิงซินคือคนนี้
这般眉头紧锁。
อุ๊ย
上次的曲子，我们一起把它谱完吧。
นักดนตรีแห่งนักพระราชพิธี
我想好了，我会向父皇提出让出我的太子之位。
殿下，你，我竟然亲手将陛下要杀的人
เอาแล้ว เฮ้ยทำยังไงดี เราตื่นเต้นมาก
发生这么大的事，我该怎么办？
ทำไงล่ะ
เอาละไงเอาละเอาละสิ
เอาแล้วไง
ติดอยู่ในวังวนแห่งปัญหาราชกิจท่านจะทำเช่นไรสารภาพต่อฮ่องเต้เพื่อแก้ตัวกับขอความช่วยเหลือจากท่านป้า
ไม่ได้ยังบอกฮ่องเต้ไม่ได้ว่า
บอกฮ่องเต้เดี๋ยวก็ตายก็ขอท่านป้าก่อน
ใช่เราก็ต้องไปช่วยขอต้องไปแบบช่วยเหลือจากท่านป้า
事关重大，应尽快告诉姨母才是。
前世的桂花羹为何这么甜？主子饶命！主子饶命！
拖下去。
คืออะไรอ่ะ
ทำอะไรผิดพลาดอีกโบยบ่าว
主子息怒，让我如何能不生气？江才人之死，本宫费了这么大的周章，
啊，
是指望西和贤妃联手，可是那个贱人只罚了半年的俸禄。
江才人的死，竟然是姨母做的，陛下对他真是好啊，
เออ
好的有点
ใส่ร้ายกุ้ยเฟยยังไม่สำเร็จไง
日子久了，陛下定然厌弃韦贵妃，也会看到主子的一片深情。
何况主子的外甥女来了，她在夜宴上临危不惧，化解死局，于主子而言更是如虎添翼。
他要么成为一支利剑，要么就成为一副靶心。
只希望武才人不要像那个人一样作茧自缚。
若能安安分分的为我所用，自然是好；若是个不安分的，就莫怪本宫不念血脉亲情。
แปลว่าอะไรแปลว่าท่านป้าก็ไม่ช่วยเราแน่นอนถ้าเกิดเราแบบไอ้นี่ถูกปะ
ท่านป้าก็ตัดหางเราทิ้งแน่นอน
อ้าวเฮ้ย
这是红楼，这都是捡的，不是偷的。
什么人在外面？
不是偷的，主子饶命，奴婢真的急需用钱。
คือเป็นเบ่าจากที่อื่นเอาอีกแล้วนะจะวิ่งหนีไปด้วยพานางหนีไปด้วยกัน ไป
พาไปด้วยกันดิ
พาไปด้วยกัน
เดี๋ยวมันหาว่าเรานั่นเราก็ป้าเราก็รู้พาไปก่อน
เพราะเดี๋ยวมันก็สารภาพหนีป่ะมันบอกว่าเจอเรา
เอาไปก่อนเอาไปก่อนเอาตัวไปก่อน
เอ้า
ล้มอีกอีนี่ เดี๋ยว
มีทูบอีกเปล่า ตื่นเต้นตรงทูบ
怎么办？要是被发现了，别出声。
นี่มันเกมแอคชั่นหรือเปล่าฉันต้องแบบตื่นตัวตลอดเวลา อุ้ย
在这儿
เฮ้ยตัวซะ
ไม่เจอ ผิดก้อน
愣着干嘛？去那边找。
เอาแล้ว คือตอนนี้ไม่กลัวอะไรนะกลัวทูบ กลัวกดไม่ทัน
淑妃一定不会饶过我的，不能让别人知道。
จะให้ใครรู้เห็นไม่ได้
เก็บดอกไม้ไปทำอะไรอ่ะ
那就只有对不住你了。
เฮ้ยเดี๋ยว
เอาเดี๋ยว
เฮ้ยอะไร
กด
นั่นไงมีทูบอีกแล้ว
อะไรเนี่ย
เอ้า ฉันต้องมีทูบอีกไหม
เอาเฮ้ยใจเย็นไอ้หนู
เอาไงเนี่ย
ในช่วงวินาทีความเป็นความตายท่านจะเอาตัวรอดอย่างไร
ยึดกันสู้มัน
สู้กับ
ไม่ทัน
เอาไม่ทันแล้วเหรอ
เมื่อกี้มีทูบ
เอ้า มีทูบ นั่นไงเรียบร้อย
มานั่งคิด
จะบอกว่าอ่านยังอ่านไม่ทันเลย
จะไปอ่านอะไร
ตัวเลือกวินาทีชี้ชะตาชั่วอึดใจเดียวอาจเปลี่ยนชะตาชีวิตได้ จะอ่านไม่ทัน
ไปแล้วครับ
ครับ
ตั้งสติครับ
ตั้งสติครับ
อ่านทำไม
มั่วเลยอย่างเงี้ยเหรอ
มันมีทูบมา
สู้
ทำให้นางหมดสติทำให้นางหมดสติ
เหรอ
เรามีวรยุทธ์
อ๋อเราได้กระพีเก้าอิมมาแล้ว ทุบ
อะไรเอามันฝรั่งทุบหัว
อันนี้แน่ อ่ะเราทุบแล้วเสร็จแล้วไงวิ่งหนี
อ้าวหนีเลยเหรอ ทุบเสร็จแล้วไม่วิ่งหนีอ่ะ
เดี๋ยวมันก็ไม่บอกว่า
才人，左宫女一醒来就招了，说在舒景殿外见过。
คืออีนั่นตื่นแล้วไปฟ้อง
很是心痛，一支利剑就这样废了。淑妃赏你的桂花羹，还不上来帮帮才人？
不要！
แสดงว่าจริงๆป้าเราก็ไว้ใจไม่ได้นะ
อย่าบอกนะ
ตายค่ะ
เรียบร้อย
เรียบร้อยสติหวนคืนนางเห็นหน้าท่านแล้ว
เราต้องเป็นคนเหี้ยมโหดเหรอ
อ้าวเส้นทางแห่งความจะเป็นใหญ่ได้เราก็ต้องบอกว่า
เฮ้ยไม่สิ ก็ถ้า บอกว่าไอ้นี่ถ้าอย่างนั้นน่ะ ถ้าอย่างนั้นเราต้องร้องให้ช่วย เพื่อที่จะได้มองเห็นว่า ไอ้เนี่ยไอ้นางคนเนี้ย เขากำลังจะฆ่าเรา
ไม่ช่วยแล้วลองดูร้องให้ช่วย คือเราไม่ฆ่าคนเงี้ยเหรอ ว่าฆ่ามันเลยดีกว่า มันมีบ่อนะแต่ว่าให้โยนอีนี่ลงบ่อแน่เลยอะ
ก็คือเราไม่ได้เป็นคนฆ่าไงเราไม่ได้เป็นฆาตกร
เหรอ
เออ
เราจะใจซื่อมือสะอาดอย่างเงี้ย
这是怎么了？
นี่ไงท่านป้า
让姨母看看。
ก็คิดว่าเรายังไม่รู้เรื่องไง
ไม่จริงอ่ะ
不怕
มันเสแสร้งหรือเปล่าอีป้าเนี่ยเรารู้อยู่แล้ว
ไม่เราก็เสแสร้งกลับเราก็ยังไม่รู้เรื่องไง
给这儿上碗
เดี๋ยว
น้ำซุปหอมดอกมะลิไม่แดก
กินได้ไหมดื่ม
ดื่มเลยจ้ะ
อ๋ออันนี้เราทำเหมือนไม่รู้รวบ
ดื่มน้ำป้าสิ
น้ำป้าเชง
อร่อยมากค่ะ ไปแล้ว ลาก่อนค่ะทุกคน
โอ้
姨母会替你照顾宫外的母亲，你就放心去吧。
อ้าว
โอ้
อีป้าจำไว้นะฉันวนลูปได้ คอยดู
ทุกคนช่วยท่านไว้เพราะว่าต้อง เอาเหรอ
สรุปแล้วเราต้องเป็นคนที่เหี้ยมโหดเหรอ
ใช่
เราต้องฆ่านางเองเลยใช่ไหม
เราต้องเริ่มอันนี้จะเป็นเหยื่อรายแรกของเราที่ทำให้ต่อไปเราเป็นคนแข็งแกร่ง
สรุป
ฆ่ามัน
เราต้องสู้และฆ่าเลยใช่ไหม
ใช่
จริงๆก็ต้องฆ่านะหน้าตาก็ตัวประกอบอ่ะ
อ๋อฆ่าไปเถอะนี่ไงบอกแล้วเห็นไหมมอง นี่ แล้วไงต่อ
ถีบมากเลย
นี่ไง
ใจเด็ดอย่างเงี้ยนะ
เดี๋ยวถีบได้ขนาดนี้ขาแข็งแรงมากเลยนะ เอาเธอหล่นไปเนี่ยเป็นมาริโอแล้ว มาริโอลงท่อไปแล้วหนีดิ
เขาแสดงว่าเขาแบบให้
อู姐姐做什么去了？
อุ้ย
ท่านพี่อูไปไหน
ใครอะหลิวซี
อย่างกับผีดึกๆไปทำอะไรเนี่ย
ตาโคตรน่ากลัวเลยหลิวซีจ้องมองท่าน
อ้าวตอนที่3จบ
อ้าวจบแล้วเหรอ
หลิวซีจ้องมองท่านที่กำลังหนี
เอาวะอย่างน้อยก็ผ่านนะ
เอาวะโอเค มาตอนถัดไป